สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้นะครับ จะเลิกงานมาแล้วหิวข้าวนะครับ มียำมาม่า ยำกุ้งสดแล้วก็ใส่ปูสดครับ ไข่เป็ดต้มนะครับ ข้าวเหนียว นะครับ นางบอกว่าหิว ก็เลยต้องซื้อมาให้ทานนะครับ ดูนางกินไปพลางๆก่อนนะครับ กำลังกินนะครับ ใช้กล้องโทรศัพท์เหรอครับถ่าย ยังไม่มีเงินซื้อกล้องดิจิตอลครับ พอได้เงินก่อนค่อยได้ค่อยซื้อนะครับ จะซื้อจากตลาดมาเหรอครับยำ
มาได้ครับไปแต่น้ำกัน จำข้าวเหนียวครับ
ตอนเที่ยงนางกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เพราะว่า ก็คงจะหิวนะครับ นะครับยำมาม่า ยำกุ้งสด ซื้อจากตลาดนะครับ ไม่ได้ทำเองหรอกครับ ไม่มีครัว <laughs> เป็นบ้านพักข้าราชการก็อย่างนี้แหละครับ บ้านพนักงานธรรมดาครับ นะครับ ยำกุ้งสดเราก็ใส่ข้าวโพดให้ด้วย มันจะหิวแล้วครับ อร่อยไหมยำกุ้งสด
อร่อยครับ มีกุ้งสดด้วย อร่อย
อืม
ตัวใหญ่มาก
อืม กินของทะเลโคราชครับ
แซ่บๆน้ำกัน
โคราชก็มีของทะเลกินอยู่นะครับ
มาได้ครับเด้อ
ตอนเที่ยงก็กินข้าวน้อยแล้วครับ เปลี่ยนเสื้อผ้ามานางก็วิ่ง นั่งใส่เลยครับ แล้วก็เหนียวนะครับ เพราะว่ายำมันมีปลาร้าด้วย ยำมันใส่ปลาร้านำครับ เจ้าอยู่ตลาดป๋องแป๋งสามแยกปากครับ ให้เจริญแล้วกินไปก่อนครับ เบิ่งเรากินแล้วก็คงสิเมื่อยนำล่ะครับ ยังบ่ได้อาบน้ำ จั่งใดก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ หอมปากหอมคอครับ บอกลาท่านผู้ชมเลยเธอ
ครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม
ครับ